สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนอ้าวลืมถอดแมส เพราะยังไม่มีคนมาวันนี้เงียบ วันนี้นอกสถานที่นะ ใครเข้ามาแล้วทักพี่แป้งเลย เสียงดังฟังชัดแจ้งเลยครับ เข้ามาพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดที่เราดูเข้ามาได้เลย พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดที่เราดูเข้ามาแล้วก็ จ้าหวัดดีจ้าบุ๋ม วันนี้พี่แป้งจะคุยเรื่องเกณฑ์การผ่านชัดเนาะ <laughs> เกณฑ์การผ่านของข้าราชการท้องถิ่น เราจะได้เป็นแนวทางว่าเราต้องอ่านหนังสือมากแค่ไหนเราถึงจะได้บรรจุนะเราถึงจะได้บรรจุเสียงดังฟังชัดอยู่นะวันนี้ไม่เอาหน้าไปใกล้ ทุกวันเอาหน้าเข้าไปใกล้เลย มีความสุขให้ได้ทุกวัน การพัฒนาตัวเอง การที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง ไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรไปนะแต่ทำให้เราดีขึ้นทำให้เราดีขึ้นหวัดดีจ้า เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาแป๊บหนึ่งพี่แป้งจะเริ่มพูด ใครสมัครสอบข้าราชการท้องถิ่นไว้บ้าง เป็นแนวทางด้วยนะข้าราชการอื่นๆ ที่เปิดรับสมัครเขาก็จะส่วนใหญ่จะใช้หลักเกณฑ์ไปในแนวทางเดียวกัน แต่ฟังพี่แป้งพูดวันนี้เสร็จแล้วตอนเราไปสมัครหน่วยงานไหนก็ให้เราดูตรงประกาศเขาจะมีประกาศบอกเขาจะมีประกาศบอกเกณฑ์การตัดสินเกณฑ์การตัดสินเอาเดี๋ยวเริ่มพูดเลยดีกว่าเกณฑ์การตัดสินของข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยเราต้องสอบผ่านทั้ง3ภาค3ภาคนะภาคกภาคขภาคคเกณฑ์การตัดสินอันแรกเลย ต้องสอบผ่าน 60% 60% ทั้งภาคก ภาคขและก็ภาคค แล้วข้าราชการท้องถิ่นครั้งนี้ เอาคะแนนทั้ง3ภาคมารวมกัน คะแนนภาคกและภาคข ภาคคมารวมกัน ใครได้คะแนนสูงสุดได้อยู่ลำดับสูงสุด แต่พี่แป้งมีตัวหนึ่งที่จะบอก ถ้าคะแนนเท่ากันล่ะ มันต้องมีใช่ไหมได้คะแนนเท่ากันไปสอบเหมือนกันเนี่ยต้องมีได้คะแนนเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันเขาจะจัดลำดับแบบไหน ฟังนะ ถ้าคะแนนเท่ากัน เขาจะจัดลำดับคนที่ได้คะแนนสอบภาคคอ มากกว่า อันดับแรกเลยนะ ถ้ารวมทั้ง3ภาคแล้วคะแนนรวมกันเท่ากันปุ๊บ เขาจะไปดูว่าภาคคอคนนั้นน่ะ ระหว่างสองคนที่คะแนนเท่ากันน่ะใครคะแนนมากสุด ภาคคอคะแนนมากสุดภาคคอหมายถึงอะไรภาคคอหมายถึงการสอบสัมภาษณ์ดังนั้นภาคคอสำคัญไหมสำคัญมากแล้วสิ่งที่สำคัญกับภาคคอคือการแต่งกาย การแต่งกาย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่งกายสะอาดสะอ้านวันนั้นไม่ต้องเอาสวยวันนั้นเอาเรียบร้อยวันนั้นไม่ต้องเอาแฟชั่นอันนั้นไม่ต้องวันนั้นไม่ต้องเอาโดดเด่นบางคนใส่ชุดแสกอย่างดีส้นสูงสวยปี๊ด สีสันไม่ได้เราจะอยู่ในหน่วยงานราชการเราต้องไอ้นี่แล้วพี่แป้งเคยบอกนะพี่แป้งสอบสัมภาษณ์ปลัดอำเภอพี่แป้งเช่าสูทนะเช่าสูทหน้ารามใส่เชิ้ตขาวแล้วก็สูทกระโปรงรองเท้าคัตชู รองเท้าสำคัญมากรองเท้าคัตชูทุกคนควรมี อย่ามาบอกว่า ขอหุ้มส้นได้ไหมขอที่ไม่ใช่คัตชูได้ไหมขอโน่นนี่นั่นรองเท้าคัตชูเป็นสัญลักษณ์ของข้าราชการเลย เพราะชุดกากีชุดขาวต้องใส่คัตชูเราเตรียมไว้เลยเราเตรียมไว้เลยสอบไว้เลยเตรียมไว้ก็คือใช้สอบสัมภาษณ์ใช้ใส่ทำงานได้ด้วย หาเอาที่มันราคาโอเคหน่อยโอเคหน่อยนิ่มๆไม่กัดเราอันนี้คือภาคคอนะเดี๋ยววันหลังพี่แป้งก็จะให้แนวทางในการภาคคออีกวันนี้ให้หลักตรงนี้ไปก่อน การไปสอบ สัมภาษณ์สอบข้อเขียน ผู้หญิงควรใส่รองเท้าคัตชู อย่ามาถามพี่แป้งว่าใส่ผ้าใบได้ไหมพี่แป้งไม่ให้ใส่ไม่แนะนำนะขอให้เป็นคัตชูแล้วก็เป็นคัตชูสีดำด้วย สีดำด้วยโอเคไหมเสื้อก็ต้องเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็กระโปรงกระโปรงจะเป็นทรงไหนก็ได้นะแต่ไม่ใช่ทรงแฟชั่นทรงเหนือเข่าผ่าหลัง อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาพอดีคุมเข่าหรือเลยเข่ามาหน่อยนึงครึ่งเข่าอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะจะเป็นทรงกีบรอบอะไรก็ได้หมดอ่ะให้เราดูว่ามันสุภาพอ่ะให้มันสุภาพอ้าวไปต่อ เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เกริ่นไป เกณฑ์การผ่านของการสอบข้าราชการท้องถิ่นรอบนี้รอบปี64นี้แล้วต่อไปก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยต่อไปเพราะว่ามันเกณฑ์มันยังไม่เปลี่ยนเกณฑ์ยังไม่เปลี่ยน ต้องเป็นผู้ผ่านทั้งภาคกและภาคขอภาคค 60% ผ่าน 60% แล้วยังไงต่อผ่าน 60% เสร็จแล้ว ผ่าน 60% แต่ว่าต่อไปต้องดูก่อนนะตอนนี้ประกาศณตอนนี้คือ3ภาครวมกันแต่ถ้าต่อไปเขาใช้ใบผ่านกพ.
หน่วยงานไหนก็ตามที่ใช้ใบผ่านกพ.เขาจะไม่เอาภาคกมารวม แต่ข้าราชการท้องถิ่นในรอบนี้เอาภาคกมารวมกัน3ภาคกขค แล้วเมื่อรวมคะแนนเสร็จแล้วถ้าคะแนนเราเท่ากันเขาจะดูภาคคอก่อนใครได้ภาคกภาคคอมากสุด คนนั้นจะได้อยู่ลำดับที่สูงกว่าลำดับที่สูงกว่าคำว่าลำดับที่สูงกว่าคือคะแนนสูงกว่าเรียงจากสูงไปน้อยอ่ะแล้วถ้าภาคคอยังเหมือนกันถ้าภาคคอยังเท่ากันอีกล่ะ ถ้าภาคคอยังเท่ากันเขาไปดูภาคขอ ไปดูภาคขอว่าภาคขอใครได้คะแนนมากใครได้คะแนนน้อยอ่ะใครได้ภาคขอมากก็จะอยู่ในลำดับที่สูงกว่า แล้วทั้งขอทั้งคอเท่ากันล่ะเขาจะทำยังไงเขาจะดูคนที่สมัครก่อน คำว่าสมัครก่อนคือสมัครเสร็จจ่ายเงิน คือการสมัครเสร็จสมบูรณ์นะบางคนหนูสมัครคนแรกเลยหนูสมัครตั้งแต่เที่ยงคืนเขาเปิดเลยแต่หนูลืมจ่ายตังค์หนูไปจ่ายตังค์เอาวันสุดท้าย อ่ะหนูต้องได้สิเพราะหนูสมัครเป็นคนแรกสมัครแรกๆเลยไม่ได้ ดังนั้นการสอบข้าราชการทุกหน่วยงานเลยสมัครแล้วจ่ายตังค์แล้วถึงจะถือว่าเสร็จสมบูรณ์เขาจะยึดหลักฐานการจ่ายเงินที่ธนาคารเป็นหลัก เนี่ยวันนี้ที่พี่แป้งจะบอกพวกเราทุกคนเรื่องแค่นี้เราก็ต้องใส่ใจดังนั้นถ้ามีหน่วยงานไหนเปิดสอบรีบสมัคร สมัครเสร็จต้องรีบจ่ายเงินด้วย รีบสมัครรีบจ่ายเงินตรงนี้เป็นสิทธิ์เล็กๆน้อยๆเราจะรู้ได้ไงว่าตอนเขารวมคะแนนน่ะ ตอนเขารวมคะแนนคะแนนเราจะบังเอิญมาเท่ากันโอเคไหมตอนเขารวมคะแนนคะแนนจะบังเอิญมาเท่ากันสิ่งที่พี่แป้งจะบอกเราวันนี้นะโอเคไหมแล้วก็ การขึ้นบัญชีสอบก็คือ2 ปี 2 ปี แล้วการสอบข้าราชการท้องถิ่นเราสมัครเป็นภาคเป็นเขตใช่ไหมภาคกลางเขต1ภาคกลางเขต2การขึ้นบัญชีเราจะขึ้นตามภาคที่เราสมัคร เราสมัครไว้ที่ไหนก็จะขึ้นที่นั่นสมมุติว่าเราสมัครภาคกลางเขต1ไว้ เราก็จะได้ อยู่ในนั้นก็จะมีประมาณ ส่วนใหญ่แต่ละเขตก็8 ถึง 10 8 ถึง 10 จังหวัดใน10 จังหวัดนั้นน่ะจะมาขอใช้บัญชีเรามาขอใช้บัญชีเราแต่ถ้าสมมุติว่าเขตอื่นเขาหมดบัญชีแล้วต้องการตำแหน่งของเราเขาก็สามารถมาขอใช้บัญชีข้ามเขตได้นะ ข้ามเขตได้นะกรณีที่เขตเขาตำแหน่งนั้นหมดแล้วถ้าเขตเขาตำแหน่งนั้นยังไม่หมดเขาก็ยังไม่สามารถไปใช้ที่อื่นได้อ่ะและเราต้องทำงานอยู่ในหน่วยงานนั้นน่ะ2 ปี ในหลักเกณฑ์นะอันนี้อยู่ในประกาศนะ อันนี้อยู่ในประกาศของกรมส่งเสริมเลยประกาศออกมา ดังนั้นเราต้องรู้ทิศทางก่อนรู้ทิศทางก่อนสิ่งแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำคะแนนตัวไหนได้ภาคคอเนี่ยเราทำคะแนนได้ไหมภาคคอ ดูสิคะแนนเท่ากันอ่ะเราสังเกตไหมเมื่อกี้คะแนนเท่ากันครั้งแรกไปดูภาคคอถ้าภาคคอเท่ากัน ถ้าภาคคอเท่ากันไปดูภาคขอถ้าภาคขอเท่ากันไปดูว่าใครสมัครก่อนจ่ายเงินก่อนคนนั้นได้เห็นไหมไม่มีภาคกอเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีภาคกอเข้ามาเกี่ยวข้องภาคกอมาเกี่ยวข้องแค่ตอนรวมคะแนนทั้ง3ภาครวมคะแนนทั้ง3ภาคและต่อไปนี้ถ้าใช้ใบผ่านกพในการรับสมัครเขาจะไม่เอาภาคขอมาเลยภาคขอมาเลยโอเคไหม ผ่านไปกี่นาทีโอ้โหเป็นไง วันนี้ลืมบอกว่าทำไมพี่แป้งมาอยู่ตรงนี้ <laughs> วันนี้มาคุมสอบเขาจัดสอบกศน.เขาจัดสอบก็แยกย่อยอ่ะ แยกย่อยเขาจัดสอบตามศูนย์ศูนย์ละไม่กี่คน แยกกระจาย ดังนั้นแนวทางที่เราจะสอบกพ.แล้วก็จะสอบท้องถิ่น ถ้าเขาจะจัดสอบเขาก็จะแยกกระจายจัดสอบ เราอาจจะสอบได้ แต่ก็ต้องใช้งบเพิ่มหน่อยเพราะการกระจายก็ต้องใช้บุคลากรใช้คนมาคุมสอบนะโอเคไหมวันนี้ก็อย่างกศน.เขาก็เริ่มสอบได้แล้วหลังจากเขาเลื่อนมาตลอด เขาก็ตกลงกันว่าจัดแยกสอบกลางเต็นท์สอบบ้าง สอบในห้องได้กี่คนห้องเล็กได้กี่คนแล้วก็กางเต็นท์บ้างโน่นนี่ด้านบ้าง <laughs> แต่ก็ยังเป็นการนั่งสอบอยู่ยังไม่ใช่การสอบออนไลน์ยังไม่สอบออนไลน์แต่ของมหาวิทยาลัยสอบออนไลน์ไปแล้วนะของรามอ่ะที่พี่แป้งเล่าให้ฟังอ่ะของรามตอนนี้ก็จะจัดก็เท่ากับว่าจัดสอบออนไลน์ 100% แล้วอ่ะเข้าใจหลักเกณฑ์การสอบแข่งขันไหม เข้าใจหลักเกณฑ์การสอบแข่งขันของข้าราชการท้องถิ่นไหม ข้าราชการท้องถิ่นมีหน่วยงาน ท้องถิ่นอยู่ 7,000 กว่าหน่วยงานนะ อบต.อบจ.เทศบาล เราไม่ต้องห่วงว่าเราสมัครสอบได้ลำดับดีๆแล้วเราจะไม่ได้บรรจุ เราจะไม่ได้บรรจุได้บรรจุแน่นอนขอให้เราตั้งใจขอให้เราตั้งใจ วันนี้ก็มาคุยกันใสๆ <laughs> พี่แป้งอยากจะให้แนวคิดพี่แป้งให้แนวคิดเราตอนแรก ใครที่อยู่เรียนกับพี่แป้งได้ครบวันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เอ้ยวันนี้พี่แป้งลืมพิมพ์วันที่ วันนี้เป็นครั้งที่47ครั้งที่47ใครทำได้ตลอดบ้าง เราต้องเริ่มจากสัญญากับตัวเองแล้วต้องไม่มีข้ออ้าง พี่แป้งสัญญากับตัวเองแล้วว่าต่อไปจะสอนให้ได้ทุกวัน จะไปธุระจะไปไหนจะพยายามหาเวลาปีกเวลาเนี่ยอย่างสมมติว่าเนี่ยมาจัดสอบเขาเริ่มสอบ8 โมงโน่นแต่พี่แป้งมาแล้วมาให้ถึงที่ก่อนเลยเพื่อจะได้ Live สดแล้วจะได้ไม่ต้องรีบถ้าสมมติพี่แป้ง Live สดเสร็จ6 โมง 7 โมงแล้วต้องรีบมาแล้วไม่ทันล่ะอ่ะงานก็ต้องไม่เสีย งานไหนก็ต้องไม่เสียโอเคไหม47บวกย้อนหลังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเราต้องทำให้ได้ตลอดนะ ส่วนใหญ่คนเราจะดีต้นดีปลายร้าย ต้นดีปลายร้ายฮึกเหิมได้เฉพาะครั้งแรก โอ้ยวันแรกฮึกเหิมมากเอาจริงฉันจะเอาให้ได้เหมือนกับวันซื้อหนังสือ วันสมัครอะ สมัครสอบรอบนี้ฉันต้องสอบให้ผ่านให้ได้พอสมัครเสร็จแล้วซื้อหนังสือมากองเต็มบ้านเลย พอกองเต็มบ้านเสร็จแล้วทำไงต่อ หมดไฟไปเรียบร้อยแล้วหนังสือก็เอาไว้เชยชม นะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมมีคนพูดว่าหนังสือเนี่ย หนังสือนี่น่าสงสารนะ หนังสือน่าสงสารนะส่วนใหญ่คนทุกคนที่ซื้อหนังสือมาเอาจะซื้อมาไว้ที่หิ้ง แม้กระทั่งตัวพี่แป้งเองยังเป็นเลยหนังสือสะสมอยู่เยอะมากอ่านไม่หมดอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันโอเคไหมดังนั้นถ้าเราฮึดสู้ถ้าเราคิดว่าเราจะทำให้ได้ เราอย่ามีข้ออ้างตัดสินใจลงมือทำทันทีตัดสินใจลงมือทำทันทีแล้วคีย์สำคัญของมันก็คือต้องทำต่อเนื่องไม่หยุด ต้องทำต่อเนื่องไม่หยุดทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นเรื่องปกติทำให้เป็นความสุขทำให้ไม่ใช่เป็นเรื่องฝืนอะไรทั้งนั้นน่ะอย่างพี่แป้งตื่นมาสอนพวกเราทุกวันอ่านหนังสือทุกวันไม่ใช่เรื่องฝืนมันเป็นความสุขมันเป็นความเคยชินมันเป็นนิสัยพูดง่ายๆมันเป็นสันดานแล้วอ่ะเราต้องใช้คำว่าสันดานนะสันดานขุด สันดานขุดไม่ได้สันดอนขุดได้สันดานขุดยากแต่ขอเป็นสันดานดีนะอย่าเป็นสันดานไม่ดีขอเป็นสันดานดีถ้าสันดานไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนค่อยๆถ้าใครหักห้ามตัวเองไม่ได้หาข้ออ้างให้ตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับไปเริ่มแรกเลยเนี่ยตัดสินใจเลยว่าเข้ามาเรียนกับพี่เข้ามาเรียนพี่แป้งมาสอนได้ทุกวันหนูก็จะมาเรียนให้ได้ทุกวันการที่จะสอนคนอื่นให้ทำเหมือนเราเราต้องทำให้ดูเราต้องทำให้ดูเมื่อเราทำให้ดูเราพิสูจน์แล้วเราพิสูจน์แล้ว ว่าทำได้คุณก็ต้องทำได้ในโลกใบนี้ถ้ามีคนหนึ่งทำได้เราก็ต้องทำได้แม้กระทั่งทฤษฎียากๆที่ยังไม่มีใครคิดได้คนก็จะคิดได้ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันได้ความรู้เกี่ยวกับการสอบ ข้าราชการท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาเร็ว ดูนาฬิกาก่อน <laughs> ได้ความรู้เกี่ยวกับการสอบข้าการท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น แจ้งเข้ามาแจ้งเข้ามา การแต่งกายสำคัญมากการแต่งกายสำคัญมากการสมัครสำคัญมากแล้วเอกสารในการสมัครข้อมูลในการสมัครสอบข้าราชการต้องเป็นความจริงเท่านั้น เพราะเขาจะให้เรารับรองความถูกต้องในการสมัคร ด้วยตัวเราเอง เมื่อเราไปสอบสัมภาษณ์ มีหลายๆคนถามว่าเอกสารต่างๆเราจะยื่นตอนไหนเราจะได้ยื่นตอนเราสอบภาคคอนะ เราจะได้ยื่นตอนสอบ สัมภาษณ์นะมีหลายๆคนไปสมัครเลย ไอ้น่ะตำแหน่งนั้นฉันก็สมัครได้ตำแหน่งอย่างนี้ฉันก็สมัครได้อย่าลืมถามต่อเขาให้จบนะว่าคุณสมัครได้หรอคุณสอบผ่านแล้วคุณได้บรรจุยัง เพราะบางคนแค่สมัครได้ สมัครภาคขอได้เอาวุธอะไรก็ไม่รู้ไปสมัครไม่ตรงตำแหน่งเขาก็ให้ไปสอบอุ้ยหน่วยงานนี้ไม่ตรวจสอบเลยฉันก็ไปสอบเฉยเลย แต่เขาตรวจสอบคุณตอนไหน ตรวจสอบคุณตอนสอบสัมภาษณ์ให้คุณเอาเอกสาร หลักฐานทั้งตัวจริงทั้งสำเนาไปให้ตรวจสอบว่าคุณจบ ตามที่คุณกรอกเอกสารเข้ามาในใบสมัครไหมแม้กระทั่งวันตรวจสอบมีข้อผิดพลาดโน่นนี่นั่นคุณหลุดได้บรรจุไป5 ปี 10 ปีมีคนอื่นมาตรวจสอบอีกว่าคุณสมบัติคุณไม่ตรง คุณก็กลับคืนสู่สภาพได้นะ ก็คือขาดคุณสมบัติได้เลยอันนี้เขาพูดอยู่ในประกาศเลยเมื่อใดก็ตามที่ตรวจสอบพบว่า ข้อมูลที่คุณให้มาผิดไม่ถูกต้อง ตรวจสอบเมื่อไหร่ว่าคุณขาดคุณสมบัติ คุณสามารถออกจากราชการได้เลยจะบรรจุไปแล้วก็ตามดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเราจะสมัครตำแหน่งไหนขอให้ชัวร์ๆขอให้วุฒิเราตรงขอให้วุฒิเราตรง สำหรับวันนี้ก็ ก่อนจากทุกคนอยากให้ทุกคนมาเรียนโครงการนี้เป็นโครงการสอนฟรีฟรีทุกวัน ฟรีทุกวัน 6:10 น.โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของน้องๆทุกคนไม่ต้องจ่ายเงินค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวขอให้มีเงินเติมเน็ตเข้ามาเรียนให้ได้ทุกวันแล้วอยากให้มาเรียนกับพี่แป้งให้ได้ทุกวันสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ พรุ่งนี้มาเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ